ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะ ก็จะเป็นเจ้าของตัวนี้นะครับ เออ ชื่อกลิ่นนะ เป็นของเออเมลอนครีมเค้ก เค้กนะครับ ซึ่งของค่าย สิบแปด คาวเนาะ แต่แรกจะเป็นชื่อ สิบแปด คาวนะครับ ที่เขาบอกบอกกัน ตอนนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะ เพราะเจ้าเพราะเออเจ้าคน เจ้าของค่ายเนี้ยเนาะ เขาบอกว่าเออเป็น สิบเก้า คาวเนาะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนหนึ่ง หนึ่งนำหน้านะครับ แล้วก็แต่ก่อนแปดอยู่หลังใช่ไหม ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปดเป็นเก้าอยู่หน้าก็น่าจะเป็น สิบเก้า คาวนะครับ โดยส่วนตัวผมนะ เข้าใจว่าประมาณนี้นะครับ ก็ที่เขาทำเจ้าตัวมะม่วงเนาะ คุณภาพที่ตรงปกนะครับ ที่ตอนนั้นผมขายอยู่แล้วก็การันตีว่าโอเคตรงปกจริงๆ แล้วแล้วมันก็ตรงปกจริงนะครับ เป็นที่ยอมรับของคนเวฟเนาะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเมลอนครีมเค้กนะครับ ก็ซึ่งหมายความว่าเมลอนนะครับ แล้วก็ครีม ครีมของเขาเนี่ยเหมือนเออจะเป็นครีมขาวๆที่วางอยู่บนราดขนมเค้กอ่ะ เออ แล้วก็มีติดติดปลายมันๆนิดนึงนะ โดยส่วนตัวผมนะ จาก จากที่สัมผัสได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเค้กเป็นสีเขียวๆอ่ะนะครับ ไม่ได้จ๋านะ เค้กเขาตัวสีเขียวๆไม่ได้จ๋านะ ซึ่งมานัวดีนะครับ ส่วนความหวานนี่ห้านะ ห้าผมให้อยู่ประมาณสองถึง สองจุดห้า นะครับ โดยส่วนตัวผมสายหวานอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ผมก็เลยให้ประมาณว่าสอง แต่ส่วนคนไม่ชอบสายหวานเท่าไหร่ก็น่าอยู่ประมาณ สองจุดห้า แต่ไม่ถึงสามหรอก ความหวานนี่คือไม่เลี่ยนนะ อร่อยนะ เออ หวานอร่อยนะครับ ขอบอกนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผมได้มาคือเต็มขวดนะ ขวดนี้ผมซื้อนะครับ ไม่ได้ได้มาฟรีนะ ซื้อนะ ซื้อมาเต็มขวด แล้วก็เนี่ยครับ จากที่เวฟลงมาเรื่อยๆ จากที่ลองอะตอมอยู่ที่สามตัวนะครับ เอ่อ อินเทค หนึ่งตัวนะ ไพโล หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กระต่าย วี สอง หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจากที่เทสแล้วนะครับ ก็กลิ่นมาเป๊ะๆตรงทางเดียวกันนะครับ จากอะตอมที่ผมลองสามตัวนะ มาลองชิมสดกันนะครับ อันนี้ผมได้มาน่าจะคนแรกหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เพราะสติกเกอร์เขายังไม่เสร็จเลยนะครับ เขาก็เลยส่งนี้มา ผมก็เลยไม่มีข้อมูล พี จี วี จี เท่าไหร่นะครับ มาลองกัน น้ำยาก็มาตามสีนี้เลยเนาะ โอเค จากที่ชิมสดนะครับ เมลอนนำ เมลอนเอ่อออกมาชัดเลยแต่ไม่ถึงกับจ๋านะ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะเกือบจ๋าถือว่าชัดถือว่าตรงปกนะครับส่วนตัวเมลอนนะ แล้วก็ตามด้วยครีมจริงๆเออครีมเค้กครีมบนขาวบนหน้าเค้กอะ่ะแล้วก็ติดปลายมันๆจริงๆใช่ จากที่ผมสัมผัสได้นะจากที่ผมเวฟแล้วก็อะตอมของผมนะครับ แล้วก็ตามด้วยเค้กสีเขียวเนาะ สีเขียวที่เออเป็นเหมือนแยมโรลสีเขียวหรือว่าเค้กสีเขียวอ่ะไม่ได้จ๋านะออกมากลิ่น หอมนัวโดยรวมๆพอเวฟขึ้นมาแล้ว มัน layer มัน แยกเป็นชั้นๆระดับระดับ ซึ่งไม่ซับซ้อนครับแยกออกมาเป็นระดับระดับให้เราสัมผัสได้เลยนะครับตอนเวฟมา ผม ขอลองเป็นกระต่าย วี สอง นะครับนี่สำลีนี่ที่ผมเวฟนะ สำลียังขาวอยู่เลยนะครับ จากที่ผมเวฟลวดผมบอกได้เลยว่าเป็นลวดเก่านะครับประมาณเดือนกว่าๆจะสองเดือนแล้วเนาะ บอกได้เลยว่าผมเอามาล้างซึ่งตัวผมเองอ่ะคือไม่ยังไม่มีลวดใช้เลยนะ เออแล้วก็ลวดขายก็ยังไม่มีมาคือหมดรอคนปั่นกำลังปั่นอยู่มั้งเนาะเพิ่งจะได้ลวดมาลวดช่วงนี้ขาดตลาดนิดนึงเนาะ ผมใช้เป็นลวดของไมโครเอเลียนของมาดามหมีนะครับแกน สองจุดห้าทับห้า นะครับสำลีผมใช้เป็นสำลีฝ้ายไทยนะครับอะตอมที่ผมใช้เป็นกระต่าย วี สอง นี่นะครับค่าโอห์มอยู่ที่สิบสองนะครับ มา ผมขอลองเป็น มอด เนาะ มอดที่ผมใช้ก็เป็นมอดแคนาดีนะครับ มาลองหอมโอ้โหยังหอมติดปากอยู่เลย หอมจริง เอ่อของค่ายนี้ไม่ได้อวยนะครับเพราะผมก็เสียตังค์ซื้อมาเวฟเหมือนกันนะครับ ไม่ได้อวย หอมตรงปกมีน้ำหนัก กลิ่นมีน้ำหนักนะเออ คือกลิ่นมันไม่เบาบางอ่ะกลิ่นมันมีน้ำหนักตรงปก นะครับ แค่นี้ยังเออหอมนะพูดง่ายไม่รู้จะพูดไงเดี๋ยวพูดได้คำเดียวว่าหอมหอมจริงหอมตรงปกจริง ส่วนนิกที่ผมได้มาน่าจะเป็นนิกสามนะ น่าจะเป็นนิกสาม หอม ตรงปกครับสามตัวที่ผมเทสนะ เทสเรื่อยๆนะกับอะตอมสามตัว ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับกระต่าย วี สอง นะครับ ตรงปกกลิ่นออกมาแนวเดียวกันเป๊ะๆนะครับ มาลองเวฟกัน อืม วันนี้ ลม พัดเป็น ช่วงๆนิดนึงควันเลยเยอะบอกได้เลย อืม โอ้โหอวนในปากอวนใน จมูกเลย พูดตรงๆว่าหอมนะครับ จากที่เวฟขึ้นมาก็คือบอกเลยนะครับ ตรงปกนะครับ เจ้า เมลอนครีมเค้ก เค้กออกเป็นสีเขียวๆนะ อืม โดยเวฟขึ้นมารวมๆแล้วถือว่า ไปด้วยกันได้ดี แยกเป็นชั้นๆเป็นลำดับเลยนะ ซึ่งไม่สลับซับซ้อนอะไรเลย เวลาเราเวฟขึ้นมาปุ๊บ กลิ่นเมลอนนำมาตามด้วยครีม แล้วก็ผมสัมผัสได้นิดนึงคือความ เค้ก เอ่อ ไอครีมขาวๆที่อยู่บนหน้าเค้กอ่ะ มันจะมีมันๆอ่ะ อืม ผมสัมผัสได้ทั้งสามตัวนะ อะตอมทั้งสามตัวนะครับ แต่คอยเดียวผมยังไม่ได้ลอง ผมคิดว่า สามตัวนี้ที่ผมลองคืออะตอมแท้ง อะตอม อาร์ ดี ที เอ แล้วก็หยดสูบเนี่ย มันผ่านยังไงคอยเดี่ยวมันต้องชัดมาก ชัดกว่าสามตัวของผมอะ ขนาดสามตัวของผมที่ผมเทสยังถือว่าชัดเลย ถือว่าโอ้โหมาได้ดีอะนะครับ อร่อยอร่อย อืม ยิ่งเวฟยิ่งอร่อย นี่ขนาดผมเวฟเรื่อยๆนะจากขวดอ่ะ อืม เวฟไปทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็มานั่งเปลี่ยนสำลีแล้วก็เปลี่ยนอะตอมแล้วก็เทสไปเรื่อยนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ ลวดที่ผมใช้ก็เป็นเกือบจะสองเดือนแล้วเป็นลวดไมโครเอเลี่ยนของมาดามหมีนะครับ แกน สองจุดห้าทับห้า เพราะลวดใหม่ผมยังไม่มีผมบอกได้เลย โอ้นี่ลมแรง นะ ขอเวฟอีกที อร่อยชื่นใจ ไม่มีอวยครับ บอกได้เลยว่าผมไม่ได้อวย หอมจริง หอมจริง อืม มาข้อสรุปก็คือ เหมือนตามที่ชิมสดเลยนะครับ แยกออกมาเป็นชั้นๆชั้นๆให้เราจับ layer ได้สบายๆชัดเจนนะครับไม่คลุมเครือ เมลอนนำนะครับตามด้วยครีมครีมที่อยู่บนเค้กเนาะ แล้วก็ตามด้วยเอ่อเค้กสีเขียวๆซึ่ง ตรงปกแล้วก็ตามด้วยหวานนะครับหวานไม่เลี่ยนหวานไม่เลี่ยนบอกได้เลยเนาะ สรุปแล้วคือโอเคอะเนาะ กลิ่นมีความหอมความนัว ได้นะมีน้ำหนักไม่ได้กลิ่นลอยๆนะครับบอกได้เลยเนาะ ก็เที่ยวนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ